สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการพบเภสัชกรทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวร FM 107.25 MHz วิทยุเพื่อการศึกษาสร้างปัญญาสู่มวลชน ในทุกๆเย็นวันศุกร์เวลาประมาณ 18:30 น.ถึง 19 น.สำหรับช่องทางการติดต่อกับรายการมีหลายช่องทางด้วยกันนะคะ ทางโทรศัพท์หมายเลข 055961124 ทางเว็บไซต์ที่ www.nuradio.nu.ac.th หรือทาง Facebook พิมพ์คำว่าสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวร คุณผู้ฟังสะดวกช่องทางไหนก็สามารถติดตามรายการได้เลยค่ะสำหรับวันนี้พบกับดิฉันผู้ช่วยศาสตราจารย์เภสัชกรหญิงขวัญจิตด่านวิไลอาจารย์ประจำภาควิชาเภสัชกรรมปฏิบัติคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวร วันนี้นะคะเรามีแขกรับเชิญพิเศษนะคะมาร่วมพูดคุยในการ จัดรายการวันนี้ด้วยกันนะคะขอต้อนรับนิสิตเภสัชศาสตร์จารุภัทรหมื่นลักษณ์นิสิตคณะเภสัชศาสตร์สาขาวิชาการบริบาลทางเภสัชกรรมชั้นปีที่ 6 ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ ในปีที่ผ่านๆมานะคะ เราประสบปัญหามลพิษทางอากาศจากฝุ่นละอองขนาดเล็กกว่า 2.5 ไมครอน หรือที่เราเรียกกันว่า PM 2.5 ค่ะ โดยเฉพาะในเมืองใหญ่ๆ อย่างเช่นกรุงเทพ เชียงใหม่ค่ะ แต่ตั้งแต่ปลายปีที่แล้วจนถึงตอนนี้นะคะ ทั่วทั้งประเทศไทยเลยค่ะ กลายเป็นสีแดงในเรื่องของฝุ่นพิษ PM 2.5 ที่เราจะเห็นข่าวรายวันที่รายงานสถานการณ์ฝุ่นพิษนี้นะคะ ตอนนี้เนี่ยเชียงใหม่ขึ้นเป็นอันดับหนึ่งของโลกแล้วค่ะ แม้แต่ในจังหวัดพิษณุโลกเองก็ไม่น้อยหน้าจังหวัดอื่นๆนะคะ ถ้าเกิดว่าท่านผู้ฟังได้ลองเช็คค่าฝุ่น PM 2.5 ในพื้นที่ที่ท่านอยู่ ส่วนใหญ่ก็จะเกินค่ามาตรฐานทั้งนั้นเลยค่ะ ตอนนี้หลายคนเริ่มกังวลเกี่ยวกับผลของการสัมผัสฝุ่น PM 2.5 ว่าจะเกิดผลเสียยังไงบ้าง ถ้าเราได้รับฝุ่นนี้เข้าไป ร่างกายจะเป็นยังไงบ้าง อันตรายมากน้อยแค่ไหน แล้วก็จะมีวิธีการป้องกันหรือว่าลดการสัมผัสได้ยังไงบ้าง ซึ่งหนึ่งในผลเสียระยะยาวที่เริ่มมีการพูดถึงกันก็คือความสัมพันธ์ของ PM 2.5 กับมะเร็งปอดค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะสำหรับฝุ่น PM 2.5 นะคะก็ถูกจัดเป็นสารก่อมะเร็งด้วยนะคะโดยเฉพาะโรคมะเร็งปอดนะคะ ส่วนสาเหตุที่คนไทยเสียชีวิตจากโรคนี้กันจำนวนมากเนี่ยจริงๆแล้วก็มีหลายปัจจัยด้วยกันนะคะอย่างเช่นโรคมะเร็งปอดเนี่ยเป็นโรคที่มีการตรวจคัดกรองในระยะแรกสามารถทำได้ค่อนข้างยากซึ่งเมื่อผู้ป่วยเริ่มมีอาการ คิดว่าตนเองมีอาการผิดปกติก็มักจะคิดว่า ไม่มีอะไรจนกระทั่งปล่อยให้โรคเนี่ยมันเป็นเยอะก็คือสุดท้ายแล้วการวินิจฉัยก็จะเริ่มต้นในช่วงของพบเจอว่าเป็นระยะลุกลามไปแล้วนะคะก็จะส่งผลให้มีโอกาสที่จะเสียชีวิตสูงหลังจากที่มีการวินิจฉัยในระยะโรคเหล่านั้น หรืออาการแสดงของโรคมะเร็งปอดเนี่ยส่วนมากแล้วอาการนำก็คือเป็นภาวะไอเรื้อรัง ส่วนใหญ่เราก็ยังไม่ได้คิดถึงว่าเราจะเป็นถึงขั้นมะเร็งปอดนะคะ ก็ปล่อยให้เกิดภาวะไอเรื้อรังเป็นระยะเวลานาน แล้วเราก็ไม่ได้เข้าสู่กระบวนการรักษากัน แล้วก็อีกหนึ่งปัจจัยเนี่ยก็คือในเรื่องของสิทธิการรักษาก็มีผลต่อการเลือกใช้ยาด้วย ก็เลยจะเป็นปัญหาหลายๆอย่างที่ส่งผลต่อการตอบสนอง แล้วก็ในเรื่องของการรักษาโรคมะเร็งปอดรวมถึงอัตราการเสียชีวิตที่เกิดขึ้นด้วยนะคะ
ค่ะดังนั้นวันนี้หัวข้อที่เราจะมาพูดคุยกันค่ะก็คือ PM 2.5 กับมะเร็งปอดค่ะ โดยจากข้อมูลสถิติโรคมะเร็งที่พบมาก 10 อันดับแรกของผู้ป่วยมะเร็งรายใหม่ในสถาบันมะเร็งแห่งชาติพุทธศักราช 2564 นะคะ พบว่าเพศชายเป็นมะเร็งปอดรายใหม่อันดับ 3 ค่ะ และเพศหญิงเป็นมะเร็งปอดรายใหม่อันดับ 4 และจากข้อมูลกองยุทธศาสตร์และงานแผนกระทรวงสาธารณสุขอัตราการตายจำแนกตามกลุ่มโรคมะเร็งต่อประชากร 100,000 คนของประเทศไทยนะคะ พบว่าโรคมะเร็งปอดค่ะเป็นสาเหตุของการเสียชีวิตอันดับ 2 โดยสาเหตุสำคัญนะคะมาจากการสูบบุหรี่รวมถึงคนที่ดมควันบุหรี่จากที่คนอื่นสูบค่ะ เพราะว่าในควันบุหรี่นะคะมีสารก่อมะเร็งมากกว่า 60 ชนิดเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะก็จริงๆแล้วในสมัยก่อนเนี่ยเราก็จะคิดว่าแบบเฮ้ยโรคมะเร็งปอดเนี่ยมักจะเกี่ยวข้องกับคนที่สูบบุหรี่เยอะๆแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยก็ค้นพบว่าถึงแม้คนที่ไม่ได้สูบบุหรี่จัดนะคะก็สามารถที่จะเป็นโรคมะเร็งปอดได้แล้วก็พบว่ามีจำนวนเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆด้วยนะคะ ก็เลยอยากจะมาเล่าสู่กันฟังนะคะว่าจริงๆแล้วการเกิดโรคมะเร็งปอดเนี่ยมันมาได้จากหลายๆสาเหตุแล้วก็ปัจจัยไม่ได้ขึ้นอยู่กับการสูบบุหรี่แต่เพียงอย่างเดียวนะคะ อย่างเช่นถ้าเราอยู่ใกล้ชิดกับคนที่สูบบุหรี่เป็นระยะเวลานาน อย่างเช่นว่าเราอยู่บ้านเดียวกัน มีสามีหรือว่ามีคนในครอบครัวสูบบุหรี่ทุกวัน แล้วก็เราก็ต้องอยู่ในพื้นที่ในห้องเดียวกันเป็นเวลาวันละหลายๆชั่วโมงนะคะ เราก็จะสัมผัสกับสารพิษที่มาจากบุหรี่ หรือในเรื่องของอาชีพการทำงาน อย่างเช่นการทำงานในโรงงานแร่ใยหิน ซึ่ง ในโรงงานแร่ใยหินเนี่ยก็จะมีสารพิษนะคะ ตัวหนึ่งที่จะสัมพันธ์กับการเกิดโรคมะเร็งปอดด้วยเช่นกัน แล้วก็อีกหนึ่งปัจจัยนะคะ ก็คือในส่วนของกรรมพันธุ์นะคะ ซึ่งก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้เกิดโรคมะเร็งปอด ก็จริงๆแล้วปัจจัยต่างๆที่พูดถึงมานี้นะคะ ก็จะเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดโรคมะเร็งปอดได้ประมาณ 2.5 เท่า แต่ว่าเราก็ยังค้นพบว่าถึงแม้จะไม่มีปัจจัยที่กล่าวมาข้างต้นเนี่ยค่ะ คนเราก็ยังพบว่าเป็นมะเร็งปอดได้นะคะ ทีนี้การที่เราอยู่ในพื้นที่ที่มีฝุ่น PM 2.5 ในปริมาณสูง ก็พบว่ามีความสัมพันธ์กับการเสี่ยงต่อการเกิดเป็นโรคมะเร็งปอดเนี่ยได้มากถึง 1-1.4 เท่า เพราะว่าไอ้เจ้า PM 2.5 ค่ะ ถ้าลอยเข้าไปในปอดแล้วเนี่ยมันก็จะเข้าไปในร่างกายเราโดยที่เราเองก็ไม่รู้ตัว แล้วก็เราก็อาจจะไม่ได้ป้องกันตัวเอง การที่เจ้า PM 2.5 เข้าไปในปอดมันจะทำให้เกิดการอักเสบในร่างกายเราก็คือโดยเฉพาะตำแหน่งปอดซึ่งเป็นอวัยวะสำคัญของร่างกาย แล้วถ้าเกิดมีกระบวนการอักเสบเกิดขึ้นเป็นระยะเวลานานก็จะทำให้เกิดการกลายพันธุ์ของ DNA RNA ในร่างกายนะคะ แล้วถ้าร่างกายได้รับสารเหล่านี้ในปริมาณมากแล้วก็ต่อเนื่องไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเซลล์ในร่างกายเราก็จะเกิดความผิดปกติและสุดท้ายก็กลายพันธุ์ก่อให้เกิดโรคมะเร็งได้โดยเฉพาะเป็นมะเร็งปอดนะคะ ซึ่งปัจจัยกระตุ้นอย่างอื่นก็คือเรารู้แล้วว่าบุหรี่นั้นก็เป็นสารพิษถ้าคนไข้มีการสูบบุหรี่ร่วมด้วยแล้วก็อยู่ในพื้นที่ที่มีฝุ่น PM 2.5 ในปริมาณเกินมาตรฐานค่อนข้างเยอะและร่วมกันเป็นระยะเวลานานก็จะยิ่งเสี่ยงต่อการเกิดเป็นโรคมะเร็งปอดเพิ่มมากขึ้นนะคะ ไอ้เจ้า PM 2.5 เนี่ยเป็นสารก่อมะเร็งอันดับหนึ่งที่ร้ายแรงเทียบเท่ากับการสูบบุหรี่เลยทีเดียวนะคะ
โดยอาการที่สงสัยว่าอาจเป็นอาการของโรคมะเร็งปอดนะคะ ก็ได้แก่อาการไอเรื้อรังติดต่อกันมากกว่า 2 สัปดาห์ค่ะ อาการไอเป็นเลือดหรือมีเสมหะปนเลือดนะคะ อาการเจ็บหน้าอก มีน้ำหนักลด เหนื่อยง่าย อ่อนเพลีย เบื่ออาหาร หรือในบางคนอาจจะมีอาการไข้ หรือว่ามีปอดติดเชื้อซ้ำซากค่ะ แต่ว่าถ้าคุณผู้ฟังมีอาการเหล่านี้ก็ไม่ได้แปลว่าจะเป็นโรคมะเร็งปอดนะคะ เพราะว่าอาการเหล่านี้เนี่ยก็สามารถพบได้ในคนที่เป็นโรคอื่นได้ค่ะ อย่างเช่นวัณโรคปอดเป็นต้นค่ะ ทางที่ดีนะคะ ถ้ามีอาการเหล่านี้เนี่ย ก็ให้ไปพบคุณหมอเพื่อให้ได้รับการวินิจฉัยที่ถูกต้อง แล้วก็เข้าสู่กระบวนการรักษาเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะก็ เจ้า PM 2.5 นะคะก็มาทำความรู้จักกับ PM 2.5 กันนิดนึงตัว PM 2.5 นั้นเป็นอนุภาคที่มีขนาดเล็กซึ่งเล็กกว่าเส้นผมของมนุษย์ถึง 20 เท่าเลยนะคะ อนุภาคที่ว่าเนี่ยมันประกอบไปด้วยก๊าซพิษแล้วก็สารก่อมะเร็งซึ่งอยู่ในนั้นหลายๆสารเลยนะคะที่ เป็นสารพิษที่เกิดขึ้นจากฝุ่น PM 2.5 PM 2.5 เกิดจากอะไรได้บ้างนะคะก็คือเกิดจากการเผาไหม้จากเครื่องยนต์การเผาในที่โล่งแล้วก็พวกควันที่เกิดขึ้นจากโรงงานอุตสาหกรรมค่ะซึ่งตามเกณฑ์มาตรฐานขององค์การอนามัยโลกเนี่ยเขามีการประกาศว่า เกณฑ์แนะนำคุณภาพอากาศในปีพ.ศ. 2564 ฉบับใหม่ จริงๆแล้วองค์การอนามัยโลกเนี่ยไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงเกณฑ์มาตรฐานของอากาศในรอบ 16 ปีที่ผ่านมานะคะเพิ่งจะมาประกาศใหม่นะคะซึ่งมีการปรับเปลี่ยนเรื่องของตัวเลขค่าเฉลี่ยรายวันแล้วก็รายปี ในเกณฑ์เฉลี่ยรายวันนะคะเขามีการกำหนดว่าไม่ควรเกิน 15 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรซึ่งของเดิมเนี่ยกำหนดไว้ที่ 25 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรแล้วก็สำหรับค่าเฉลี่ยรายปีของฝุ่น PM 2.5 นะคะซึ่ง จะจัดว่าอยู่ในเกณฑ์ปลอดภัยไม่ควรเกิน 5 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรจากเดิมที่กำหนดไว้ 10 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะคะแต่ทีนี้พอมาดูสถานการณ์ในประเทศไทยซึ่งแต่ก่อนเนี่ย กรมควบคุมมลพิษกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติแล้วก็สิ่งแวดล้อมเขาได้มีการกำหนดค่าเฉลี่ยรายวันไม่ควรเกิน 50 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรแล้วก็สำหรับค่าเฉลี่ยรายปีก็ไม่ควรเกิน 25 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรอะค่ะ
ค่ะแต่ว่าในปัจจุบันนะคะก็มีการเรียกร้องจากภาคประชาชนค่ะจนในที่สุดก็ได้มีการกำหนดมาตรฐานฝุ่น PM 2.5 ใหม่จากคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาตินะคะโดยปรับค่ามาตรฐานเฉลี่ยในเวลา 24 ชั่วโมงค่ะว่าควรที่จะไม่เกิน 37.5 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรโดยมีผลบังคับใช้ในวันที่ 1 มิถุนายนนี้เป็นต้นไปค่ะส่วนค่าเฉลี่ยรายปีนะคะก็ไม่ควรเกิน 15 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรค่ะโดยมีผลบังคับใช้ทันทีนับแต่วันประกาศพระราชกิจจานุเบกษาซึ่งก็คือวันที่ 23 มิถุนายน 2565 นั่นเองค่ะ แล้ว PM 2.5 นี่มันทำให้เราเป็นโรคมะเร็งปอดได้จริงไหมคะอาจารย์
ก็อาจจะไม่จริงหรืออาจจะจริงนะคะขึ้นอยู่กับว่ามันมี ปัจจัยที่สัมพันธ์แค่ปัจจัยเดียวหรือว่ามีปัจจัยอื่นๆด้วยนะคะเพราะว่าอย่างที่ได้เล่าไปในช่วงต้นของรายการนะคะว่าโรคมะเร็งปอดเนี่ยมันเกิดได้จากหลายสาเหตุแล้วก็หลายๆปัจจัยที่ส่งเสริมกันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นแค่เพียงหนึ่งปัจจัยเดียวเท่านั้นซึ่งจากข้อมูลที่มีการศึกษากันอย่างแพร่หลายทั้งในอดีตแล้วก็ปัจจุบันนี้ก็พบว่าเจ้า PM 2.5 นั้นก็เป็นหนึ่งในสาเหตุของการเกิดโรคมะเร็งปอดนะคะ โดยพบว่าฝุ่น PM 2.5 ในหลายๆพื้นที่หลายๆจังหวัดเนี่ยของประเทศไทยตอนนี้มีค่าสูงเกินมาตรฐานจนมีผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชนแล้วนะคะ ก็การที่เราเนี่ยได้รับ PM 2.5 ในปริมาณมากเป็นระยะเวลานานก็จะส่งผลให้เกิดโรคร้ายแรงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบโรคหัวใจแล้วก็หลอดเลือดรวมถึงโรคมะเร็งได้ค่ะ เพราะว่าจริงๆเมื่อฝุ่น PM 2.5 เข้าสู่ร่างกายของเรา มันก็จะทำให้เกิดกระบวนการอักเสบโดยเฉพาะที่ปอดซึ่งมันก็จะเป็นแหล่งของการแพร่ผ่านของฝุ่นเข้าไปในร่างกายนะคะ ก็จะทำให้เกิดการทำลายของระบบต่างๆภายในเซลล์ปอด ซึ่งมันก็จะส่งผลกระทบทั้งระยะสั้นและก็ระยะยาวโดยผลกระทบระยะสั้นที่เกิดขึ้นกับเรานั้นก็อาจจะพบว่ามีการระคายเคืองที่ตาที่คอแล้วก็จมูก เราอาจจะมีการเกิดหัวใจเต้นเร็วหรือว่าหัวใจเต้นผิดจังหวะมีอาการไอแน่นหน้าอกหรือมีอาการเหนื่อยเกิดโรคหืดหรือว่าปอดอุดกั้นเรื้อรังเกิดขึ้นนะคะอาจจะเป็นรายใหม่หรือว่าโรคเดิมกำเริบได้แล้วทีเนี้ยพอไอ้เจ้าฝุ่น PM 2.5 เนี่ยเราสูดดมไปทุกวันทุกวันทุกวันมันก็จะ สะสมเป็นระยะเวลานานเกิดการอักเสบสะสมเรื้อรังนะคะก็จะเหนี่ยวนำทำให้กลายเป็นมะเร็งปอดได้ในที่สุดนะคะนอกจากนี้อย่างที่บอกไปตอนต้นนะคะว่าเจ้า PM 2.5 เนี่ยมันมีองค์ประกอบที่เป็นสารเคมีที่เกิดจากกระบวนการเผาไหม้ก็จะพบได้จากพวกควันไฟรวมไปถึงควันที่เกิดขึ้นจากการทอดซ้ำของน้ำมันนะคะ ก็ด้วยปัจจัยเหล่านี้ก็จะทำให้เสี่ยงต่อการเกิดเป็นมะเร็งปอดได้เช่นเดียวกันค่ะ จริงๆอยากจะนำเสนอข้อมูลของการศึกษาในต่างประเทศนะคะว่าเขามีการเก็บข้อมูลในประชาชนที่มีประวัติสัมผัสกับพวก PM 2.5 เป็นระยะเวลานานนานในที่นี้เนี่ยก็มีทั้งการศึกษาที่อาจจะเป็นระยะยาวอย่างน้อย1ปีหรือว่าในช่วงชีวิตมากกว่าหรือเท่ากับ10ปีขึ้นไปนะคะซึ่งผลการศึกษาเนี่ยก็พบว่าในกลุ่มของประชากรที่มีการสัมผัสกับเจ้า PM 2.5 เป็นเวลานานก็จะเสี่ยงต่อการเกิดของเรื่องของโรคมะเร็งปอดเพิ่มขึ้นแล้วก็เพิ่มอัตราการเสียชีวิตด้วยนะคะ ก็นอกจากนี้ก็เรายังจะมีการยกกรณีศึกษานะคะว่าในประเทศไทยเราเองเนี่ยก็พบว่ามีผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งปอดที่คาดว่าน่าจะสัมพันธ์กับการเกิดจาก PM 2.5 นะคะ
คือเนื่องจาก PM 2.5 เนี่ยมีผลต่อการเกิดมะเร็งปอด แต่ว่ามันจะต้องใช้ระยะเวลานานหลายปีจึงจะมีอาการแสดงนะคะ เราจึงไม่ได้เห็นผลกระทบที่เกิดขึ้นทันทีหลังจากมีการสูดดมหรือว่าได้รับฝุ่นพิษนี้เข้าสู่ร่างกายค่ะ แต่ว่าตัวอย่างที่จะยกขึ้นมานะคะก็คือ ตัวอย่างของผู้ป่วยโรคมะเร็งปอดที่คาดว่าจะเกิดจากการสัมผัสหรือว่าสูดดมฝุ่น PM 2.5 ค่ะ หนึ่งในนั้นนะคะก็คือผู้ป่วยรายหนึ่งที่อยู่ในจังหวัดเชียงใหม่ค่ะที่ถูกวินิจฉัยว่าเป็นโรคมะเร็งปอดระยะที่3ทั้งที่อายุยังน้อยไม่สูบบุหรี่แล้วก็ไม่มีพฤติกรรมเสี่ยงอื่นๆค่ะ เพียงแต่ว่าเขาอาศัยอยู่ในจังหวัดเชียงใหม่ที่กำลังมีปัญหาฝุ่นควัน PM 2.5 มาเป็นระยะเวลานานแล้วเท่านั้นเองค่ะ
ค่ะใช่แล้วค่ะก็จากกรณีศึกษาที่น้องพัดเขาได้เล่าให้ท่านผู้ฟังฟังนะคะก็จะยิ่งเป็นการตอกย้ำถึงความรุนแรงของภาวะฝุ่นควัน PM 2.5 ที่ตอนนี้กำลังเป็นปัญหาหลักของในประเทศไทยเราเลยนะคะ โดยพบว่าประเทศไทยเราเนี่ยมีแนวโน้มการเสียชีวิตในช่วงที่มีมลภาวะทางอากาศสูงตั้งแต่ในช่วงปี 2559 ถึง 2562 เพิ่มขึ้นมากกว่า 200% นะคะพบว่ามีผู้เสียชีวิตจากฝุ่น PM 2.5 กว่า 71,184 คนแล้วก็จัดเป็นลำดับที่ 3 ของอาเซียนทีเดียวนะคะรองจากอินโดนีเซียแล้วก็เวียดนาม
แล้วก็นอกจากนี้นะคะ การเกิดโรคมะเร็งปอดจากมลพิษทางอากาศเนี่ยยังมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นทุกปีอีกด้วยค่ะ แล้วจากปัญหามลภาวะฝุ่นควัน PM 2.5 ที่มีความรุนแรงจนส่งผลต่อสุขภาพอย่างที่เราคุยกันมาก่อนหน้านี้ค่ะ เราควรจะมีการดูแลตัวเองยังไงในช่วงที่ PM 2.5 ยังคงสูงอยู่แบบนี้ดีคะอาจารย์
ค่ะก็ในสถานการณ์ที่เราอยู่ในพื้นที่ที่มีฝุ่น PM 2.5 ในปริมาณที่สูงนะคะก็วิธีการป้องกันที่ดีที่สุดเลยก็คือเราจะต้องมีการสวมใส่หน้ากากอนามัยนะคะแต่ว่าถึงแม้ว่าในปัจจุบันนี้พวกเราก็จะใส่หน้ากากอนามัยกันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเพราะว่าในช่วงสถานการณ์โควิดที่ผ่านมาเราก็ทุกคนจะต้องมีการใส่หน้ากากอนามัยเวลาที่ออกมาใน บรรยากาศภายนอกนะคะแต่ว่าหน้ากากอนามัยที่สำหรับป้องกัน PM 2.5 ก็จะแตกต่างกับหน้ากากอนามัยที่เราใส่กันเพื่อป้องกันไวรัสโควิด ตัวหน้ากากอนามัยที่สามารถป้องกันฝุ่น PM 2.5 ได้เนี่ยก็ต้องมีความสามารถในการกรองฝุ่นละอองขนาดเล็กกว่า 0.3 ไมครอนได้ อย่างเช่นหน้ากาก N95 นะคะ นอกเหนือจากการสวมใส่หน้ากากอนามัยแล้วเนี่ยอีกหนึ่งสิ่งที่เราควรกระทำก็คือหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่กลางแจ้งในบริเวณที่มีมลพิษทางอากาศสูงค่ะ
แล้วในกรณีที่เราอยากจะแบบออกไปออกกำลังกายข้างนอกล่ะคะอาจารย์อย่างเช่นอยากออกไปวิ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะก็ขออนุญาตนำข้อมูลของนายแพทย์ชลพันธ์ปิยถาวรอนันต์ซึ่งท่านเป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการกองกิจกรรมทางกายเพื่อสุขภาพที่กล่าวไว้ใน ข้อมูลสำหรับให้ประชาชนได้รับทราบในการปฏิบัติตัวนะคะในส่วนของการออกกำลังกายว่า ท่านกล่าวว่าการออกกำลังกายอะค่ะก็เป็นสิ่งที่ดีแต่ว่าเมื่อปริมาณฝุ่น PM 2.5 ในบริเวณนั้นมีปริมาณที่ค่อนข้างสูงซึ่งมันก็จะทำให้เกิดผลกระทบต่อสุขภาพได้นะคะโดยท่านแนะนำว่าให้หลีกเลี่ยงในพื้นที่ที่เราอาจจะไปออกกำลังกายในที่ปริมาณฝุ่นเยอะมีปริมาณฝุ่นเป็นจำนวนมากแล้วทางที่ดีก็คือจะต้องมีการตรวจเช็คปริมาณการแจ้งเตือนปริมาณฝุ่นในแต่ละพื้นที่ซึ่งก็จะมีในส่วนของสีที่จะแตกต่างกันในการบอกของความเสี่ยงที่จะมีผลกระทบต่อสุขภาพโดยเฉพาะคนไข้ที่เป็นกลุ่มเสี่ยงอะค่ะควรจะต้องมีการเฝ้าระวังเรื่องนี้เป็นพิเศษเลยแล้วก็ควรที่จะมีการติดตามอาการตัวเองเวลาที่ออกกำลังกายด้วยนะคะถ้ามีอาการผิดปกติเกิดขึ้นหรือเปล่าในระหว่างช่วงที่ออกกำลังกายเพราะว่าจะยิ่งมีอาการของโรคกำเริบขึ้นมาได้ โดยเฉพาะถ้าในบริเวณที่มีปริมาณฝุ่นอยู่ในระดับสีส้มเนี่ย ก็จะแนะนำว่าให้ออกกำลังกายในที่ร่มเช่นการว่ายน้ำเล่นปิงปองบาสเกตบอลหรือว่าเต้นแอโรบิกออกกำลังกายในที่ร่มแต่ว่าถ้าท่านเป็นกลุ่มเสี่ยงแนะนำว่าไม่ควรออกจากบ้านหรือต้องออกกำลังกายในบ้านที่ไม่มีการแพร่ผ่านของฝุ่นละออง PM 2.5 เข้าไปนะคะ แล้วก็ ควรที่จะ มีการเฝ้าระวังอาการของตัวเองด้วยแล้วถ้ามีอาการผิดปกติเนี่ยก็ควรจะรีบไปพบแพทย์ทันทีนะคะ นอกจากนี้ ท่านผู้ฟังก็สามารถที่จะตรวจดูแอปพลิเคชัน Air 4 Thai หรือว่าแอปพลิเคชันที่สามารถบอกปริมาณฝุ่นในพื้นที่นั้นๆได้นะคะเพื่อเช็คสภาพของฝุ่น PM 2.5 ว่าอยู่ในปริมาณที่สูงกว่ามาตรฐานหรือเปล่าเราปลอดภัยที่จะอยู่ในพื้นที่นั้นเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงการดูด สูดดมของฝุ่น PM 2.5 นั่นเองเพราะว่าถ้าเราออกกำลังกายในพื้นที่ที่มีฝุ่น PM 2.5 เยอะเราอะช่วงที่เราออกกำลังกายเราก็จะเหนื่อยใช่ไหมคะแล้วเราก็จะมีการหายใจเร็วขึ้นแรงขึ้นมันก็จะยิ่งเป็นการเพิ่มการสูดดมฝุ่นเข้าไปในปริมาณที่มากขึ้นกว่าปกติด้วยดังนั้นจึงเป็นข้อแนะนำที่ว่าเราอะ ไม่ควรที่จะออกกำลังกายในที่โล่งแจ้งในบริเวณที่มีฝุ่น PM 2.5 ที่ปริมาณสูงเกินมาตรฐานที่มันมีผลกระทบต่อสุขภาพนะคะ แล้วก็ไม่ควรที่จะใส่หน้ากากอนามัยในช่วงที่ออกกำลังกายด้วยเพราะมันจะยิ่งเหนื่อยเร็วขึ้นค่ะ
ค่ะแล้วก็จากที่เราพูดกันไปนะคะว่าเราควรเปลี่ยนมาออกกำลังกายในตัวอาคารนะคะเราก็ควรที่จะมีการตรวจสอบประตูหน้าต่างของห้องพักนะคะ ไม่ควรที่จะเปิดทิ้งไว้ในช่วงที่มี PM 2.5 สูงค่ะเพื่อป้องกันไม่ให้ฝุ่นเข้ามาในห้องได้นะคะ
ค่ะก็นอกจากที่เราได้พูดคุยกันในเรื่องของการดูแลตัวเองการป้องกันการรับฝุ่นนะคะจริงๆแล้วเราควรจะต้องมาช่วยกันแก้ที่ต้นเหตุจากที่เราได้กล่าวว่าฝุ่น PM 2.5 มันมาจากตรงไหนได้บ้างนะคะหนึ่งในนั้นก็คือการเผาไหม้ที่ไม่สมบูรณ์ดังนั้นเราก็เลยทุกคนเนี่ยค่ะก็ควรที่จะร่วมมือกันงดหรือลดการเผาไหม้นะคะไม่ว่าจะเป็นการจุดเทียนในบ้านในทั้งในบ้านหรือว่าในนอกบ้านนะคะรวมถึงการเผาขยะในที่โล่งแล้วก็สำหรับรถที่อาจจะเกินระยะเวลาการใช้งานแล้วก็มีการปล่อยควันดำออกมามันก็จะยิ่งเพิ่มปริมาณฝุ่น PM 2.5 ให้กับมลภาวะที่ เกิดขึ้นในตอนนี้แล้วก็มีแนวโน้มที่จะแย่ลงไปในทุกๆปีนะคะ แล้วใครบ้างอะคะที่ว่าจะต้องมีการระวังเป็นพิเศษในสถานการณ์ที่มีฝุ่น PM 2.5 สูงกว่าค่ามาตรฐานก็คือที่เราพูดถึงในส่วนของกลุ่มเสี่ยงนั่นเองอะค่ะ
ค่ะ ก็กลุ่มเสี่ยงที่ต้องระมัดระวังตัวเป็นพิเศษนะคะในช่วงที่มี PM 2.5 สูงก็คือกลุ่มผู้ที่มีโรคประจำตัวเป็นโรคเกี่ยวกับทางเดินหายใจค่ะโรคหัวใจรวมไปถึงกลุ่มผู้สูงอายุแล้วก็เด็กค่ะเพราะว่ากลุ่มคนเหล่านี้นะคะสามารถได้รับผลกระทบแล้วก็มีอาการรุนแรงจาก PM 2.5 ได้มากกว่าบุคคลทั่วไปค่ะ ก็สำหรับการพูดคุยกันในหัวข้อ PM 2.5 กับมะเร็งปอดในวันนี้นะคะ หวังว่าคุณผู้ฟังจะได้รับประโยชน์จากหัวข้อนี้ไปไม่มากก็น้อยค่ะ ท่านผู้ฟังนะคะสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารของคณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวร ได้ทางเว็บไซต์ที่ www.pha.nu.ac.th หรือทาง Facebook นะคะ โดยค้นหาคำว่าคณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวร และหากท่านผู้ฟังมีข้อสงสัย หรือว่าต้องการคำแนะนำเกี่ยวกับการใช้ยา สมุนไพร และก็เครื่องสำอางนะคะ สามารถติดต่อสอบถามมาที่รายการนี้ หรือว่าเข้าไปสอบถามได้ที่ร้านยาคณะเภสัชศาสตร์ หรือสอบถามมาทางโทรศัพท์ หรือว่าอีกช่องทางคือการส่งข้อความมาทาง Facebook ของคณะเภสัชศาสตร์ได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้พวกเราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ